สำหรับผู้ที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวในแคนาดา และต้องการได้ PR Permanent Resident ผู้พำนักอาศัยถาวรในภายหลัง มีหลายเส้นทางที่เป็นไปได้มาดูกันเลยค่ะ ตอบประเด็นแรกก่อนนะคะ อยากทำธุรกิจส่วนตัวในแคนาดาต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกค่ะ เลือกประเภทวีซ่าให้เหมาะกับสถานะของตัวเอง การเริ่มธุรกิจในแคนาดาสามารถทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับว่าเราน่ะอยู่ในแคนาดาหรือว่าอยู่นอกแคนาดาค่ะ ในกรณีที่อยู่ในแคนาดาแล้ว อย่างเช่นว่ามี work permit หรือว่ามี student visa ก็สามารถเปิดธุรกิจได้ในบางกรณีนะคะ แต่ว่าต้องตรวจสอบเงื่อนไขของ work permit เพราะว่าบางประเภทเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำธุรกิจเองค่ะ เราอาจจะต้องขอ work permit ประเภท self-employed หรือว่า owner operator LMIA ส่วนกรณีที่อยู่นอกแคนาดาแล้วก็ต้องการมาทำธุรกิจในแคนาดานะคะ ต้องขอวีซ่าธุรกิจเช่น Startup Visa ตัวย่อๆก็คือ SUV หรือว่า Entrepreneur Programs ของแต่ละจังหวัด หรือว่า Owner Operator LMIA หรือว่าถ้าหากมีเงินลงทุนมากก็อาจใช้ Investor Visa หรือว่า Provincial Business Program ตัวย่อก็คือ PNP Entrepreneur Streams นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือจดทะเบียนธุรกิจในแคนาดานะคะ เราสามารถเปิดธุรกิจได้ในฐานะ sole proprietorship ซึ่งเป็นเจ้าของคนเดียว หรือว่าจะเป็นแบบหุ้นส่วนนะคะ partnership หรือแบบบริษัทจำกัดที่เรียกว่า incorporation ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องลงทะเบียนกับ Canada Revenue Agency ตัวย่อก็คือ CRA เพื่อขอเลขภาษีธุรกิจนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงวิธีการลงทะเบียน ป้าขออธิบายสักเล็กน้อยก่อนค่ะว่า CRA เนี่ยเป็นหน่วยงานด้านภาษีของแคนาดา ซึ่งดูแลเรื่องหมายเลขภาษี อย่างเช่น SIN ITN หรือว่า BN ตัวย่อของ SIN ก็มาจาก Social Insurance Number ซึ่งก็คือเลขประกันสังคม ส่วน ITN ก็ย่อมาจาก Individual Tax Number นะคะ ก็หมายถึงเลขประจำตัวผู้เสียภาษีบุคคล ส่วน BN ก็คือ Business Number หมายเลขทะเบียนธุรกิจนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนการเปิดบัญชีภาษีของบริษัทนั่นเองค่ะ ซึ่งการยื่นภาษีและก็สวัสดิการต่างๆ อย่างเช่น GST หรือว่า HST Credit ตัวย่อของ GST ก็มาจาก The Goods and Service Tax ส่วน HST Credit ก็ย่อมาจาก Harmonized Sales Tax Credit แล้วก็มี CCB Canada Child Benefit นะคะ Credit ภาษีสินค้าและบริการ หรือว่าภาษีการขายแบบมีระบบการจำแนกสินค้า ตัวย่อก็คือ GST หรือว่า HST Credit นะคะ ก็เป็นการชำระเงินรายไตรมาสที่ไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งก็ช่วยให้บุคคลและครอบครัวที่มีรายได้น้อย หรือว่ามีรายได้ปานกลางเนี่ยสามารถชดเชยภาษีสินค้าและบริการ หรือว่า HST ที่เราต้องจ่ายได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังอาจจะรวมถึงการชำระเงินจากโครงการระดับจังหวัดและเขตปกครอง ซึ่งเราจะได้รับการพิจารณาให้ได้รับ Credit ภาษีสินค้าและบริการ
และ
HST โดยอัตโนมัติเมื่อยื่นภาษีค่ะ ทีนี้ก็กลับมาถึงวิธีการลงทะเบียนกับ CRA ได้แล้วนะคะ 1 ค่ะ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไป เช่น ยื่นภาษี ขอหมายเลขผู้เสียภาษี ITN ก็สามารถลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ CRA หรือว่าโทรไปที่ CRA โดยตรงเลยนะคะ หรือว่าถ้าลงทะเบียนหมายเลขธุรกิจนะคะ BN ก็คือ Business Number สำหรับเปิดธุรกิจเนี่ย ก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บของ CRA หรือว่าอาจจะใช้ตัวแทนบัญชี Accountant ในแคนาดา ช่วยยื่นเรื่องให้ก็ได้ค่ะ วิธีการติดต่อ CRA จากต่างประเทศนะคะ ถ้าต้องการติดต่อ CRA จากประเทศไทย เราก็สามารถโทรไปที่ CRA International Line หมายเลขโทรศัพท์จากต่างประเทศนะคะ ก็คือ +1 613 940 8495 ซึ่งอันนี้มีค่าโทรระหว่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนเว็บของ CRA นะคะ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ก็คือ www.canada.ca/en/revenue-agency.html นะคะ
หน้าตาของเว็บเป็นแบบนี้ค่ะ มีทั้งให้ลงชื่อเข้าใช้ หรือว่ากดสอบถามข้อมูลจาก Charlie AI ของ CRA ก็ได้ค่ะ
มาถึงตรงนี้ก็สรุปได้ว่า ลงทะเบียนออนไลน์ หรือว่าโทรหา CRA โดยตรง จ่ายตังค่าโทรเยอะหน่อยค่ะ หรือว่าหากเปิดธุรกิจก็ควรลงทะเบียนผ่านเว็บ CRA หรือว่าให้ตัวแทนบัญชีเนี่ยช่วยดำเนินการให้ได้ค่ะ ทีนี้ก็กลับมาต่อกันเรื่องของการจดทะเบียนธุรกิจในแคนาดาเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือ ตรวจสอบกฎหมายท้องถิ่น ซึ่งบางธุรกิจเนี่ยต้องขอใบอนุญาตอย่างเช่น ร้านอาหาร ธุรกิจสุขภาพ หรือว่าการบริการทางการเงินเป็นต้นค่ะ ประเด็นที่ 2 นะคะ ถ้าสนใจจะขออนุมัติพำนักอาศัยถาวร PR ถ้าทำธุรกิจแล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะได้ PR อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่สมัคร PR ค่ะ ถ้าเป็น Startup Visa Program ตัวย่อ SUV จะใช้เวลาประมาณ 12-32 เดือนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมีไอเดียธุรกิจ นวัตกรรมรวมไปถึงได้รับการสนับสนุนจากองค์กรในแคนาดาด้วย ซึ่งไม่ต้องลงทุนเองมาก แต่ต้องมีแผนธุรกิจชัดเจนค่ะ
Come on.
ถ้าเป็นแบบ Provincial Nominee Program ตัวย่อ PNP Entrepreneur Stream เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เวลา 2-5 ปี ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเงื่อนไขต่างกัน อย่างเช่น ต้องลงทุนขั้นต่ำ 100,000 เหรียญไปจนถึง 600,000 เหรียญแคนาดานะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,352,000 กว่าบาท ไปจนถึง 14,114,000 กว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้องสามารถสร้างงานให้คนแคนาดาได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบ Self-Employed Person Program สำหรับอาชีพอิสระในสายวัฒนธรรมหรือว่ากีฬานะคะ จะใช้เวลาประมาณ 24-36 เดือน ซึ่งเราเนี่ยจะต้องพิสูจน์ว่าธุรกิจมีส่วนช่วยเศรษฐกิจ หรือว่าวัฒนธรรมของแคนาดาค่ะ ถ้าเป็นแบบ Owner Operator LMIA โดยใช้ Express Entry สมัครเนี่ยนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีใบ LMIA ป้าพูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะ Labor Market Impact Assessment แล้วก็ใช้คะแนน Express Entry สมัคร PR ค่ะ ถึงตรงนี้แล้วขอสรุปก่อนนะคะ ถ้าอยากเริ่มธุรกิจในแคนาดาต้องเลือกประเภทวีซ่าให้เหมาะสม และก็ถ้าอยากได้ PR ผู้พำนักอาศัยถาวรหลังจากทำธุรกิจก็มีหลายเส้นทางอย่างเช่น SUV Startup Visa PNP Entrepreneur หรือว่า Self-Employed หรืออย่างสุดท้ายก็คือ Owner Operator LMIA ส่วนระยะเวลาที่จะได้ PR เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโปรแกรมนะคะ โดยทั่วไปก็คือ 1-5 ปีค่ะ ป้ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าเราควรมีแผนธุรกิจที่ดี เพื่อเพิ่มโอกาสขอ PR ผ่านโปรแกรมธุรกิจนะคะ แล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมี PNP Entrepreneur Program ต่างกัน ก็ควรเลือกให้ตรงกับงบลงทุนและความสามารถของเราค่ะ แล้วทีนี้เงินในบัญชีล่ะ สำหรับการทำธุรกิจในแคนาดา แล้วก็จะใช้เป็นเส้นทางสู่ PR ผู้พำนักอาศัยถาวรเนี่ยนะคะจำนวนเงินที่ต้องมีในบัญชีที่เรียกกันว่า proof of funds เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของวีซ่าธุรกิจที่เลือก เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ จำนวนเงินที่ต้องมีในบัญชีสำหรับการทำธุรกิจในแคนาดา แบบแรกนะคะ Startup Visa SUV เนี่ยไม่มีขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนด แต่ต้องแสดงว่ามีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัวและธุรกิจค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ควรมีเงินอย่างน้อย 26,635 เหรียญแคนาดา คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 4,854,000 กว่าบาทนะคะสำหรับ 1 คน ซึ่งเราก็จะต้องมีมากกว่านั้นถ้ามีครอบครัวไปด้วยนะคะ ทีนี้ถ้ามีเงินลงทุนจากนักลงทุนแคนาดาอย่างเช่น Venture Capital หรือว่า Angel Investor นักลงทุนเทวดา ซึ่งก็คือนักลงทุนอิสระที่มีเงินทุนและประสบการณ์ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่เคยทำธุรกิจมาก่อน หรือว่ามีธุรกิจอยู่ในมืออยู่แล้ว แล้วก็อยากจะลงทุนในธุรกิจอื่น ๆ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนี่ยนะคะ ถ้าได้ Venture Capital หรือว่า Angel Investor แบบนี้มา เราก็อาจไม่ต้องใช้เงินตัวเองเยอะมากค่ะ จำนวนเงินที่ต้องแสดงภาษาอังกฤษเรียกว่า settlement funds ตามจำนวนคนในครอบครัว ซึ่งเป็นข้อมูลของปี 2024 นะคะ เดี๋ยวป้าจะแสดงไว้ให้ ข้างซ้ายมือก็คือจำนวนสมาชิก ข้างขวามือก็คือเงินที่ต้องมีในบัญชี เป็นเงินเหรียญแคนาดานะคะ ซึ่ง 1 เหรียญแคนาดาตอนนี้คิดอยู่ที่ราวๆ 23 บาท 50 สตางค์นะคะ 1 คนก็อยู่ที่ 14,690 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยทางขวามือเลยนะคะ 2 คนก็อยู่ที่ 18,288 เหรียญแคนาดา ถ้า 3 คนก็อยู่ที่ 22,483 เหรียญแคนาดา ถ้า 4 คนอยู่ที่ 27,297 เหรียญแคนาดา ถ้า 5 คนอยู่ที่ 30,690 เหรียญแคนาดา ถ้า 6 คนก็อยู่ที่ 34,917 เหรียญแคนาดา และถ้า 7 คนก็จะอยู่ที่ 38,875 เหรียญแคนาดา ถ้าเป็นตัวเลขไทย 7 คนก็คือ 913,600 บาทนะคะ ป้าเขียนกลมๆไว้ให้ค่ะ
แบบที่ 2 ค่ะ PNP
เงินในบัญชีเหล่านี้เนี่ยนะคะต้องเป็นเงินนิ่งๆ เรียกกันว่า liquid assets อย่างเช่น เงินฝาก กองทุน หุ้นที่ขายง่ายๆ แต่ว่าไม่รวมอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็บางจังหวัดเนี่ยต้องวางเงินมัดจำ performance deposit นะคะราวๆ 75,000 เหรียญแคนาดาไปจนถึง 200,000 เหรียญแคนาดา ตกเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,762,600 บาท ไปจนถึง 4,700,000 กว่าบาทเลยค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะยืนยันว่าจะทำธุรกิจอย่างจริงจังค่ะ แบบที่ 3 Owner Operator LMIA โดยใช้ Express Entry เนี่ยนะคะ ไม่มีเงินขั้นต่ำที่กำหนดอย่างเป็นทางการ แต่ต้องมีเงินพอสำหรับธุรกิจอย่างเช่น 100,000 เหรียญไปจนถึง 250,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,350,000 บาท ไปจนถึง 5,880,900 บาทเลยทีเดียวค่ะ และก็ควรจะมีเงินในบัญชีอย่างน้อย 75,000 เหรียญไปจนถึง 100,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,762,600 บาท ไปจนถึง 2,350,100 บาทค่ะ เพื่อให้ IRCC เนี่ยมั่นใจว่ามีทุนเริ่มต้นจริงจังนะคะ มาถึงตรงนี้งงกันหรือยังคะ
ตรง
ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็น Startup Visa SUV ไม่ต้องลงทุนเอง แต่ควรมี 26,635 เหรียญแคนาดา หรือราวๆ 485,410 บาทสำหรับค่าใช้จ่าย และถ้ามีการสนับสนุนจากนักลงทุนแคนาดาไม่ต้องใช้เงินตัวเองค่ะ
เย้
ถ้าเป็นแบบ PNP Entrepreneur เงินลงทุนขั้นต่ำ 100,000 ไปจนถึง 600,000 เหรียญแคนาดา คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,350,100 บาท ไปจนถึง 14,114,160 บาท ซึ่งจำนวนเงินลงทุนขั้นต่ำนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดนะคะ และเงินที่ต้องมีในบัญชี Net Worth ก็คือ 300,000 เหรียญไปจนถึง 800,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 7,057,100 บาท ไปจนถึง 18,818,100 บาทนะคะ โดยที่เราต้องวางเงินมัดจำบางกรณีอยู่ที่ราวๆ 75,000 เหรียญไปจนถึง 200,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 1,764,270 บาท ไปจนถึง 4,700,200 บาทค่ะ ส่วนแบบ Owner Operator LMIA เนี่ยนะคะ ควรจะมีเงินอยู่ในบัญชีอย่างน้อย 75,000 เหรียญไปจนถึง 100,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 1,762,600 บาท ไปจนถึง 2,350,100 บาทนะคะ และเงินลงทุนธุรกิจก็อาจจะต้องมีที่ 100,000 เหรียญไปจนถึง 250,000 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 2,350,100 บาท ไปจนถึง 5,880,900 บาทค่ะ ข้อควรคำนึงนะคะ เงินที่ต้องมีในบัญชีเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นเงินนิ่ง ๆ อย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไป และบัญชีธนาคารควรแสดงแหล่งที่มาของเงิน อย่างเช่น รายได้จากธุรกิจ การขายทรัพย์สิน หรือว่าเป็นมรดกเป็นต้นนะคะ แล้วทีนี้ถ้าภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยดี จะมีโอกาสได้รับอนุมัติให้ทำธุรกิจที่แคนาดาได้ไหมอะคำตอบก็คือว่าขึ้นอยู่กับประเภทของวีซ่าธุรกิจที่สมัครค่ะ มาดูกันว่าแต่ละประเภทมีเงื่อนไขด้านภาษายังไงกันบ้างนะคะ ความสำคัญของภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาฝรั่งเศสในการขอวีซ่าธุรกิจ แคนาดาให้ความสำคัญกับทักษะภาษามากค่ะ เพราะว่าต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสื่อสารและบริหารธุรกิจได้ แต่บางโปรแกรมก็ให้โอกาสกับคนที่มีภาษาน้อยได้เช่นกันนะคะ ก่อนที่จะไปทราบว่าคะแนนสอบแต่ละอย่างเนี่ยเราควรจะได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ป้าขออธิบายการทดสอบความสามารถทางภาษา 3 อย่างก่อนนะคะ อย่างแรกก็คือ CLB Canadian Language Benchmark ซึ่งก็คือมาตรฐานระดับชาติที่ใช้วัดระดับภาษาค่ะ อย่างที่สองเนี่ยหลายคนคงจะคุ้นเคยนะคะก็คือ IELTS ภาษาอังกฤษตัวเต็มก็คือ International English Language Testing System ซึ่งก็เป็นการสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกค่ะ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือ
TEF ก็คือ Le Test d'évaluation
Du Français นะคะ ซึ่งก็เป็นการทดสอบ
ประเมินผล
ทางภาษาฝรั่งเศสค่ะ เอาละค่ะทีนี้ก็มาดูกันว่าแต่ละวีซ่าเนี่ยต้องการคะแนนยังไงบ้างนะคะสำหรับประเภทแรกเนี่ยนะคะ Startup Visa หรือว่า SUV เนี่ยต้องใช้ภาษาในระดับปานกลาง โดยที่ต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาฝรั่งเศสอย่างนี้นะคะ อย่างน้อย CLB 5 IELTS 5
TEF
151 ไปจนถึง 180 ค่ะ ถ้าหากว่าภาษายังไม่ดีมาก อาจจะต้องพึ่งพาหุ้นส่วนในทีมที่มีภาษาดีได้นะคะ แล้วก็ถ้าได้รับการสนับสนุนจากองค์กรในแคนาดา Designated Organization แล้ว โอกาสที่จะได้วีซ่าก็สูง แม้ว่าภาษาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นักนะคะ
Une bonne parcours.
สรุปก็คือว่าถ้าภาษาไม่ดีมาก แต่มีทีมที่ช่วยเหลือสื่อสาร หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนก็อาจผ่านได้ค่ะ วีซ่าแบบที่ 2 นะคะ Provincial Nominee Program หรือ PNP Entrepreneur อันนี้จะขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดค่ะ ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยจะกำหนดระดับภาษาต่างกัน ส่วนใหญ่ต้องการคะแนน CLB 4-5 ขึ้นไป ส่วน IELTS ก็อยู่ที่ 4-5 เช่นกันนะคะ ซึ่งก็เป็นระบบคะแนนอย่างเป็นทางการสำหรับการอพยพไปแคนาดาค่ะ บางจังหวัดอย่างเช่น British Columbia แล้วก็ Ontario ก็อาจจะต้องการคะแนน CLB 5 บวกเลยนะคะ ส่วน Saskatchewan และก็ Manitoba อาจจะรับคนที่มีคะแนน CLB 4 ได้ แต่ต้องแสดงให้เห็นว่ามีที่ปรึกษาทางธุรกิจที่สามารถช่วยสื่อสารได้นะคะ สรุปถ้าภาษาน้อยก็ควรจะเลือกจังหวัดที่กำหนดเงื่อนไขต่ำหรือว่ามี partner ช่วยเรื่องภาษาให้เราค่ะ วีซ่าแบบที่ 3 นะคะ Owner Operator LMIA ภาษาไม่ใช่เงื่อนไขหลักนะคะ แต่ว่าจะมีผลต่อ Express Entry ซึ่งจะไม่มีข้อกำหนดเรื่องภาษาอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าภาษาอ่อนมากก็อาจจะมีปัญหาในการขอใบอนุญาตทำงาน หรือที่เรียกว่า Work Permit นะคะ และถ้าหากต้องการสมัคร PR ผ่าน Express Entry ในภายหลังเนี่ย ภาษาอังกฤษจะมีผลต่อคะแนน CRS CRS ก็ย่อมาจาก Comprehensive Ranking System ซึ่งเป็นรูปแบบการเก็บคะแนนในการยื่นสมัครเป็นพลเมืองถาวรแบบ Express Entry ที่พัฒนาโดยรัฐบาลแคนาดา เพื่อจัดอันดับผู้สมัครเข้าเมืองนะคะ สรุปได้ว่าถ้าไม่วางแผนขอ PR เร็วๆ ก็อาจจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าอยากขอ PR ในภายหลังเนี่ย ก็ควรที่จะต้องพัฒนาภาษาให้ดีขึ้นนะคะ
<laughs> I'm so tired.
มาถึงแบบที่ 4 ค่ะ Self-Employed Program ในกรณีนี้ภาษาไม่ใช่ข้อกำหนดหลักนะคะ ไม่มีการกำหนดความสามารถขั้นต่ำในการใช้ภาษา แต่ถ้าภาษาอ่อนมากๆ ก็อาจจะมีปัญหาในการแสดงแผนธุรกิจค่ะ แต่ถ้าอยู่ในสายอาชีพศิลปะ วัฒนธรรม หรือว่ากีฬา ก็อาจจะใช้ partner ช่วยสื่อสารธุรกิจได้ ดังนั้นถ้าธุรกิจเป็นอาชีพอิสระ อย่างเช่น ศิลปิน นักกีฬา โอกาสผ่านยังสูงแม้ว่าภาษาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นักนะคะ สรุปโดยรวมค่ะ ถ้าภาษายังไม่ดีมาก แต่มีแผนธุรกิจแข็งแรง แล้วก็มี partner ที่ช่วยเรื่องภาษา อย่างเช่น Startup Visa และก็บาง PNP ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ ถ้าภาษาอ่อนมากก็อาจจะต้องเลือกโปรแกรมที่ไม่กำหนดภาษาอย่างเช่น Self-Employed หรือว่า Owner Operator LMIA และก็ถ้าจะสมัคร PR ในอนาคตก็ควรที่จะเริ่มพัฒนาภาษา เพราะว่า Express Entry ต้องใช้ภาษาเป็นเกณฑ์สำคัญค่ะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมค่ะ เราสามารถที่จะใช้ล่ามหรือว่า partner ที่มีภาษาดีๆเนี่ยช่วยในแผนธุรกิจได้นะคะ และก็บางจังหวัดมีหลักสูตรเรียนภาษา LINC หรือว่า ELS ที่ช่วยพัฒนาภาษาให้ฟรี หลังจากมาอยู่ที่แคนาดา ซึ่งคลิปหน้าป้าจะทำเรื่องหลักสูตรเรียนฟรีนี้นะคะ คลิปนี้ยาวไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตาม Isaan Inter เพื่อรับชมสาระประโยชน์ใหม่ๆพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย